ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี เพนียดบ่วงอีกแบบนึงนะฮะ เป็นเพนียดบ่วงแบบชานตัดนะครับ คอนเป็นเครือไส้ตันกระบิดนะฮะ คอนในกรงเป็นไม้ตะโกนะฮะ พันแต่งด้วยเถาวัลย์นะครับ เป็นเพนียดบ่วงอีกแบบนึงนะฮะ หลังจากที่ผมทำแล้วนำไปลอง ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำขึ้นมาเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ ราคา 1,200 รวมส่ง EMS นะครับ พับคันตวัดเก็บได้เหมือนเดิมนะฮะ ทำตะขอพางชาน ให้2จุดนะครับ ความยาวจากหน้ากรงจดปลายคอนอยู่ที่60เซนนะฮะ ความยาวโดยรวมก็81เซนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจพร้อมส่งนะครับลูกนี้ เดี๋ยวจะลองการทำงานให้ดูนะฮะ น้ำหนักเบานะครับ ใส่หัวเส้าตรงไหนก็ได้ครับ เพราะเนี่ยบ่วงแบบชานตัดฮะ มันจะเบากว่า แบบมีชานนะฮะ ประตูข้างเหมือนเดิมนะครับ ครับ สวัสดีครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อมาได้นะครับ พร้อมส่งครับตรงนี้ ตัวรัดขาจะเป็นเอ็นนะฮะ เวลารัดมันจะหุ้มขานกนะครับ ครับ สวัสดีครับ